สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ใน Yuzu เวอร์ชันหกเก้าห้า เป็นต้นไปนะครับ มันมีการเปลี่ยนหน้าตา จี ยู ไอ ใหม่บางส่วนนะครับ เมื่อเรากดคลิกที่เกมใดเกมหนึ่งนะครับ ในหน้ารายการเกมของเรานะครับ กดคลิกขวากด Property นะครับ อ่า ในส่วนนี้ก็คือมันทำการเปลี่ยนรูปแบบใหม่ ปกติมันจะเป็นสี่เหลี่ยมๆเล็กๆใช่ไหม แต่ว่าอันนี้มันจะเปลี่ยนเป็นแบบนั่นในหน้าตั้งค่าแต่ละเกมได้เลย เราสามารถเลือกตั้งค่าแต่ละเกมได้เลยนะครับ ไปที่ General ไปที่ System Graphic Advanced Graphic Audio เนี่ย เราสามารถตั้งค่ายังไงก็ได้นะครับ ถ้าใครเคยใช้ตัวโปรแกรม อาร์ พี ซี สาม มาก่อนนะครับ อาร์ พี ซี สาม ก็จะมีการตั้งค่าแบบนี้เหมือนกัน การตั้งการตั้งค่าแต่ละเกม แน่นอนว่าในตอนนี้มันยังมีฟังก์ชันการตั้งค่ากราฟิกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ในอนาคตเนี่ยมันจะมีตัวเลือกให้เราปรับเพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะครับ อ่าของในส่วนนี้นะฮะ เพื่อจะให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ตั้งค่าปกติไปที่ Emulation แล้วก็ Config นะครับ อันนี้คือการตั้งค่าแบบ global นะครับ ก็คือการตั้งค่าปกติของตัวโปรแกรมเลย เวลาเรารันเกมใดเกมหนึ่งเนี่ย ทุกเกมสมมติเราจะรัน Astral Chain Bayonetta เนี่ย ถ้าเราตั้งค่าในตัว Emulation ข้างบนนี้นะครับ ก็คือการตั้งค่าแบบ global นั่นแหละ พื้นฐาน อ่า เวลาเราจะกดรันเกมใดเกมหนึ่งเนี่ย มันจะมันก็จะใช้การตั้งค่าของตัว Emulation นั้นๆนะครับ แต่ว่าที่ในคลิปนี้มันเปลี่ยนหน้า จี ยู ไอ ใหม่แล้วเราก็สามารถตั้งค่าแต่ละเกมได้เลยนะครับ อันนี้ผมได้ทำการตั้งค่าเป็นแบบ global ไว้นะ อ่า ประมาณนี้ อ่า แล้วถ้าเราจะตั้งค่าเกมใดเกมหนึ่งอย่างเช่น Crash Tag Team Racing นะครับ ให้ขีดกดคลิกขวา Property อ่าอันนี้ก็จะเปลี่ยนหน้า ยู ไอ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ patch ที่เราเริ่มการลงไปนะครับ ตรง General เนี่ยเราถ้ามันเป็นขีดแบบนี้แสดงว่ามันใช้การตั้งค่า global ของ emulation ที่เราตั้งค่าไว้ข้างบนได้นะครับ คือเราจริงๆ เราไม่จำเป็นต้องตั้งค่าแยกย่อยอะไรก็ได้นะครับ ใช้การตั้งค่าเบื้องต้นก็ได้ที่เราตั้งค่าไว้ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันอื่นๆ นอกจากพวก multi core มันจะมีฟังก์ชันอื่น Analyzing แล้วก็มีเอ่อ fork เอ่อ ซี พี ยู อะไรประมาณนี้มันจะมีอย่างอื่นน่ะในอนาคตอ่ะ อันนี้เราสามารถมาเลือกปรับเพิ่มเติมได้ให้มันเหมาะสมกับเกมนั้นๆนะครับ อย่างเช่นเอ่อ Crash Tag Team Racing เนี่ย ผมจะใช้ตัว Multi Core ตรงนี้นะครับ ก็ให้มาตั้งค่าเป็นแบบที่ผมได้เคยตั้งค่าไว้นะครับ ถ้าพวก Limit Speed เนี่ยเพื่อนๆไม่ใช้เนี่ยเพื่อนๆก็กดติ๊กมันออกไปนะครับ แบบนี้มันจะมีติ๊กสองแบบเป็นแบบติ๊กติ๊กแบบปกติเป็นแบบขีดนี้ แล้วถ้ามีแบบติ๊กอย่างนี้ก็คือเราจะใช้แบบเอ่อเราจะใช้เอ่อเราจะใช้ความเร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถ้าเราไม่ติ๊กเลยเนี่ยมันก็จะปิดในฟังก์ชันนี้ไปนะครับอ่าผมก็จะติ๊กในส่วนนี้แล้วกันนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ System เนี่ยก็ให้มันตั้งค่าแบบ global ไป หรือว่าเราจะเซตค่าเองก็ได้นะครับ ในส่วนของ เอ พี ไอ เนี่ยเราสามารถเลือก เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ จะเลือกเป็น OpenGL เอ่อจะติ๊กให้มันเป็นใช้ อันนี้มันใช้อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมันนะครับ นอกจากความกว้างของหน้าจอเนี่ย เราสามารถเลือกปรับเองจะให้มันเท่าไหร่นะครับ เป็น default สิบหกต่อเก้า อย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็จะปรับเป็นค่ามาตรฐานให้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปตั้งอะไรก็ได้นะ หรือจะตั้งก็ได้นะ ประมาณนี้ นะครับ ส่วน Advanced ในกราฟิกเนี่ย ในส่วนนี้ในอนาคตอ่ะมันจะมีฟังก์ชันอื่นที่มันเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ แต่สำหรับเกม Classic Team Racing นะครับ ตอนบูตครั้งแรกเนี่ยให้เพื่อนๆปรับเป็น Extreme นะครับ เพื่อที่จะให้มันเอ่อไม่เกิดอาการ crash หรือว่าล่มระหว่างตอนบูตนะฮะ ปรับเป็น Extreme พอเข้าไปในเกมเนี่ยเราให้เรากดเข้ามาปรับเป็น None แบบเดิมนะครับ นะผมจะปรับเป็น Extreme อันนี้คือผมใช้การตั้งค่าของตัวเกมนั้นๆเลยนะ ผมปรับให้ดู สดๆเลยตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะให้มัน อันนี้เราจะไม่ใช้ตัว OpenGL นะ แล้วก็ติ๊กออกไป Force หกสิบ F เอ่อ สามสิบ เอฟ พี เอส เราก็จะไม่ใช้นะ เพราะว่าเราได้ทำการลง mod หกสิบ เอฟ พี เอส ไปแล้วนะ ถ้าเราปรับเป็น สามสิบ เอฟ พี เอส เนี่ย มันก็จะบังคับให้ สามสิบ เอฟ พี เอส นะฮะ ตรงนี้ก็จับ use จี พี ยู ไปนะครับ use fast จี พี ยู ตรงนี้ให้ปรับเป็น สิบหก เอ็กซ์ ก็ได้ หรือว่า default หรือว่าเป็น global ก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ ก็ตามที่เราได้ทำการเซตไว้ข้างบนเลยนะฮะ อันนี้ก็ audio นะครับ ในส่วน audio เนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มปรับปรุงเสียงเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ภายในเกม นะฮะหลังจากเราเซตค่าแบบนี้เราก็กดโอเคไปนะครับ พอเรามากดคลิกดูอีกทีเนี่ย มันก็จะจำการตั้งค่าที่เราได้ทำการตั้งค่าเอาไว้เนี่ยที่ผมได้ทำการติ๊ก limit speed เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กราฟิกเลือกเป็น OpenGL จากเป็น Global ตรงนี้ก็จะเป็น Global ก็เป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ ตรงนี้ก็ที่ผมได้ทำการติ๊กไปอ่ะเดี๋ยวเราพอไปดูคลิกอีกเกมหนึ่งนะครับ ตรง Chocobo ตรงนี้ละกันนะฮะ มันก็จะเป็นค่าเบื้องต้นที่เราเริ่มการเซตไว้ในตัวโปรแกรมเลยนะฮะ แบบนี้ อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น พี อาร์ นะครับ ที่มีการเพิ่มเข้ามาในตัว เวอร์ชันหกเก้าห้า นะครับ ตั้งแต่เวอร์ชันหกเก้าห้า ไปเนี่ย เพื่อนๆจะมีฟังก์ชันตัว จี ยู อาร์ ตัว G ยู ไอ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ นะฮะ ในส่วนของเวอร์ชัน Million เนี่ยยังไม่มีฟังก์ชันนี้เพิ่มเข้ามานะ อ่า เวอร์ชันนี้มันมีเวอร์ชัน Early Access ที่มันติดแท็กเอาไว้นะฮะ ก็ใครที่ใช้เวอร์ชัน Early Access เนี่ย สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น พี อาร์ คร่าวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พี อาร์ แก้ไขเสียงนะครับ ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้ ทำให้เกม เอ่อ ทำให้เสียงในเกมดีขึ้นนะครับ แก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ ในส่วนของ multi core และก็ single core นะฮะ เวลาเวลาเลือกใช้อะไรประมาณนี้ สำหรับใครที่ต้องการตัว Yuzu เนี่ย สามารถ มาดูที่ช่อง Discord ได้เลย ช่อง Yuzu ได้เลยนะฮะ ก็เลื่อนไปที่หัวข้อ Yuzu Early Access นะครับ แล้วพิมพ์คำสั่ง Yuzu E A Test แล้วก็ไปที่บอทนะครับ แล้วก็เอาคำสั่งที่เราก๊อปมาเนี่ย พิมพ์มาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีบอทส่งมาให้ท่าน นั่นเอง นะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้ สำหรับใครที่สนใจ จะบริจาคให้ช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถทักหลังไมค์มาที่ Discord ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเปิดรับบริจาคแล้วนะฮะ ผ่าน Donate ของ True Wallet ก็ได้ หรือว่าบัญชีธนาคารก็ได้นะครับ ก็สามารถ Donate ได้นะ เพื่อช่วยช่องเพื่อช่วยช่องให้มันอยู่ต่อไปนะฮะ เอาละเดี๋ยวผมจะลองทดสอบเกมโปเกมอนดูนะครับ ผมจะตั้งค่า โปเกมอน Pokemon Sword ละกัน เพราะว่า Pokemon Sword เนี่ยผมใช้การตั้งค่าเบื้องต้นของตัวโปรแกรมไว้อยู่แล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าที่ผมได้ทำการลง mod เอาไว้นะครับ General เนี่ยผมก็จะปรับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอาเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะฮะ เอาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่เราก็ใช้ multi-core ภาษาก็เป็นอังกฤษ นะครับ ยู เอส เอ Time Zone ปรับเป็น Auto Stereo ตัวนี้นะครับ อันนี้เราไม่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องติ๊กมันนะฮะ ตรง เอ พี ไอ เราเลือกเป็น Vulkan อ่าผมจะติ๊กเป็นแบบนี้นะครับ ปรับเป็น Default อันนี้เราไม่ใช้นะครับ ปิดไป ปิดไป ตรงนี้เราเลือกเป็น normal ตรงนี้เลือกเป็น default audio ติ๊กเปิดนะครับ อ่า ตรงนี้ตั้งเป็น global ไปแล้วกดโอเคนะครับ แล้วกดรันเกมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเสียงในเกมด้วยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ สำหรับโปเกมอนเนี่ยมันไม่โปเกมอน Sword เนี่ยมันไม่มีเอ่อมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเรื่องเสียงอะไรมากมายนะฮะ มันดีอยู่แล้วนะครับเสียงในเกมนะครับ แต่สำหรับเอ่อเกมอื่นเนี่ยเสียงมันอาจจะไม่ดีนะ มันก็จะมี พี อาร์ ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ มาช่วยในการแก้ไขเสียงบางเกมนะครับ ให้มันดีขึ้นนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมโปเกมอนกันดีกว่าที่ผมได้ทำการตั้งค่าไปเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูข้างล่างได้เหมือนกัน เราก็สามารถเปลี่ยนฟังก์ชันเอ่อไม่ใช่เปลี่ยนฟังก์ชันสิ เปลี่ยนการตั้งค่าข้างล่างได้ทำการโดยทำการกดคลิกนะฮะ ก่อนที่คุณจะเข้าเกมนะครับ พวกเอ่อตัว OpenGL Antialiasing Multi-Core Dock เนี่ยเราสามารถกดคลิกได้เลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าเกมนะผมย้ำนะ อ๋อก็ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ก็คือการตั้งค่าที่ผมได้ทำการตั้งค่าเอาไว้นะฮะ ถ้าเรากดมาเลือกดู emulation อีกครั้งนะครับ config อันนี้คือการตั้งค่าที่เราได้เซตเอาไว้ของเกมนี้นะครับ อันนี้ผมได้ทำการเลือก multi core นะฮะ แล้วก็ปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ประมาณนี้ ส่วนกราฟิกก็ติ๊กแบบนี้เลย OpenGL นะครับ ตรงนี้ปรับเป็น default ตัวนี้ก็ไม่ต้องติ๊กมันนะ สองตัวที่ผมไม่ติ๊กมันนะฮะ ตัวนี้ปรับเป็น none ไป ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่า แล้วก็ฟังก์ชันที่มันเพิ่มเข้ามา แล้วก็เราสามารถ เลือกปรับตั้งค่าแต่ละเกมได้แล้วนะครับ ภายในตัวเวอร์ชัน หกเก้าห้า เป็นต้นไปนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็จะเข้าใจแล้วก็นำไปปรับปรุงปรับใช้ในตัว Yuzu ของท่านเองได้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปตัวต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ